สร้างฝันสร้างคนสร้างงานมอบความสำราญมีเพลงทั่วแดนคงเอกลักษณ์ด้วยความห่วงแหนยืนหยัดด้วยใจและความแข็งแกร่งเลือดอีสานมันแห้งหมอลำใจเกินร้อย หมอลำใจเกินร้อยหมอลำใจ เกินร้อย
บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านโน่นสแบงตำบลขามเลี่ยอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ติดต่อการแสดงโทรศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า สอง เก้า น้อมเสนอนิทานในทองเรื่องพลังหลัก พลังหลักในบาทตนกล่าวมาในท่านี้สื่อว่าม่นเทียนท่องสง่าสีใสแก่ องค์กษัตริย์เจ้าราชาจิตตลาสุภลักษณ์นาคน้อยเมียแก้วแก่นสมร ชากแหล่กล่าวมาที่อำมาตย์อัศนัยผู้ใจโลภโพล่น หวังเป็นเจ้าเป็นราชาแท่นทานบัดนี้ขอกล่าวตานนิทานต้นต่อก่อนฉากแหลกกล่าวมาที่อำมาตย์อัศนัยมอบหน้าที่พระเอกตั้มสุภชัยรับบทบาททำการแสดงครับ
เป็นมงคลเนอเลิศแล้ว มโนเสื่นใจบาน แสนสำราญมีสูงทุกทุกคนในคืนนี้ สวัสดีเด้อท่านสาธุการน้อมต่อ ขอบพระคุณแม่พอทั้งญาติพี่น้องบ่มีพ่องยังของใคร หลายปีมาแต่รับใส่ ศรัทธาไฟขนิ่งหา ดวงนำพาจึงมาพบหากแม่นบุญเหลือหาย ขอบรรยายถึงกรรมผู้โอหังหินาชาติเป็นอมาตย์อยู่ยังแต่ใจตั้งต่อเวน คิดอยากเป็นมิ่งตน เท้าใหญ่พระราชา ต้องสีหาทางยึดญาติเมืองมาไว้
พี่สมัยนางน้อยเป็นเมียแพงเทียมพาง ในหัวใจบ่แตกต่างเป็นคนพานคิดหลายหมายได้แยงมือ ขออยู่ยงสู่เรื่องใจบ่เที่ยงเป็นพันความสามัญในจิตคิดการพานชั่ว ขันเป็นผัวเป็นเจ้าตัวเฮาต้องเป็นใหญ่ ขันเป็นสมดังใจ สิใส่งามเลิศลำคำอ่อนแม่นบ่มี นี่น้อ
ตัวผมนั่นอำมาตย์อัศนัยเดี๋ยวนี้ใจพ่านคิดแต่ความเลวร้าย ความมุ่งหมายอยากเป็นเจ้าเน่าป่างแทนทาน ใจสาโหดสามันคิดแผนการตั้งแต่ผุ่นขั้นบุญอยู่สีสวงใจ
พี่เอ๋ยอยู่ไปโดนมันสาเวลามันสิหลวงหอปราสาทเนกวงเมืองบ้านแห่งพญา ต้องสิเป็นเมืองบ้านสถานที่ห้อคองต้องสมปองสมคิดดังมโนหมายไว้
ตัวผมนี่ คืออำมาตย์อัศนัย ของพญาจิตรราชแห่งมนเทียนทองนี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพเจ้าได้ร่วมรบทำสงครามเป็นเวลาช้านาน จนบ้านเมืองเป็นปึกแผ่น แต่รางวัลที่ได้แค่ตำแหน่งอำมาตย์เท่านั้น คนอย่างเรา ต้องเป็นมหาอุปราช
พี่อัศนัย น้องคิดว่าพระองค์ท่านน่ะคงสิกว่าเจ้าพี่อัศนัยนั่นน่ะมีอำนาจมากกว่าพระองค์ถึงบ่ยอมมอบตำแหน่งอุปราชให้แบบนี้น้องว่ามันบ่เป็นธรรมเลยนะคะ
เจ้าสิว่าจังไหนท่านอำมาตย์
<laughs> ท่านอำมาตย์อัศนัย เรื่องนี้บ่ต้องไปวิตกกังวลพวกเราเนี่ยทั้งหมดนั่งอยู่นี่นะ เข้าข้างท่านเสมอ ได้ทุกเวลาขอให้ท่านสั่งมา ทหารพวกเรามีเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่ต้องไปวิตกกังวล
เอาล่ะท่านเอ้ย เราคิดว่า จะขึ้นชิงบัลลังก์ พวกเจ้าว่าจังไหน
<laughs> พวกเขานี่พร้อมพร้อมเสมอ
ว่าจังไหน
ทหารผมนี่เนาะ
เออ
มีเป็นล้าน
โอ้
อืม
ทหารเนี่ย
จีกระตือก
โอ้ ย
เอาละเอาละบ่ต้องว่ามาก เฮามาขึ้นชิงบัลลังก์ให้เสร็จภายในมือนี่เลย
ในเมื่อท่านพร้อมแล้วพวกเราก็พร้อมคือกัน ไป
ฟังคำจาพาที่เว้า ความสับซอบ่มีเบาหัวใจเจ้าก็เลยคุณ หัวใจตำกับมาหนุนบ่หูคุณผู้ชุบเลี้ยงก็เลยเตียงไปสัวสาม ว่าแล้วขึ้นสู่กรรม หอลาดมนเทียนทอง ผ้ามูพองเสนาดวนไปไว้ฝ่าว ห่อนบ่หนาวในข้าวนี้ขั้นแม่นคือหรือดีเฮานี่คงตายมุน ขั้นสำเร็จสิสมบูรณ์ดังมโนนึกไว้ เป็นองค์ไทยทานพญา เออ เอ เดนอนี่
ในตอนนี้อำมาตย์อัศนัยว่างแผนไว้สิกอใหญ่การกบฏ ผ้าสมุนถือดาบงาวขึ้นสู่หอปางตรงไปทาง องค์กษัตริย์ผู้นางเสวยเกยกวงในหัวใจอยากเป็นเจ้าเป็นราชาแทนฐานปกครองตุ่มไฟบานแทนฐานพอพญาวสันพี่น้อง
แอบส่องแอบมองอยู่ข้างเวที เมื่อนี้สิมี แฟนแฟนมาละอายสำได้ หัวใจแห้งเต้นจนว่ามือเย็นสร้างเป็นออนไลน์ได้แต่เก็บความภูมิใจ ที่ได้ เป็นศิลปิน และความหวังยัง บ่สิ้น สาวมาลำชาวดินทวินอ่อน มาวอนผ่าน ฝากเสียงลำลอยผ่านเสียงหวานหวานมาส่งเจ้า ก็พอไอ้เศร้าบ่ไหนแนง เอ้ย แฟนน้ำใจบ่แลง สาวแดงซองก่อนลำ ฝากแดงพร ที่ตา อย่าสุลืม ให้เชียร์ ไว้ สิบนิ้วพนมก้มกราบแฟนมากมายหนุ่มสาวป้าตายายไม่ให้แรงใจทั่วทุกหนแห่งเสียงสาวหมอลำคนนี้ที่ชื่อน้องแดงขอเสร็จความหักแพงเสริมแรงแดงพรที่ตาถิ่นเมืองก็สุมความจนรักลุ่มต้องจากบ้านมาฝากลูกสาวเจ้านะฝากคราบน้ำตาหาเงินส่งแม่ การผู้เคียงใจมันไม่มีใครดูแลสร้างฝันแน่อ่อนแอเพื่อพ่อแม่ มีวันสบาย สายตาจ้องมองเห็นแฟนแฟนแฟนปลื้มเจนีสายตาจ้องมองเห็นแฟนแฟนแฟนปลื้มเจนีหน้าเวทีที่คอยส่งยิ้มเผาปิ่มอิ่มสวงเดินกว้างกว้างมาจองแต่เขาเล่งใจสาวแดงสิบ่มีวันลืมหากซึมคือน้ำมาป่อยำทั้งลำวัดก็มาละดกขีดเขาเฮานี่รักษาไฟส่องจ้าว่าทาบางแขนปานยุงลำเพน เดียแฟนผู้มาจอง เสียงลำคำร้องฮีดของอีสานกู้แผ่นดินมานะปู่ย่าที่กันสืบสานเอาไว้ หากลืมเสียงลำแผ่นดินราบสูงก็คงสิ้นใจวัฒนธรรมอีสานไทยแดงพรที่ตาจะไม่ขอลืมแค่กายไหลซึมยืมพลังความรักจากแม่ตอบแทนท่านก็ดูแลจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเพราะความมั่นใจว่าที่น้องแดงนั้นไกลบ้านมาขอบคุณความรักเมตตาจะขอบูชา แฟนแฟนแสนดี มากมีสุขีเดอทานมากมีสุขีเดอทานวันว่าให้ท่านเชียร์ซอยหักตามหมอลำแต่เพียงไม่น้อยซึมหน่อยแต่ห่างนั้นฝากเสียงพาน้องเสียงหวานลำทรงห้องเกจงให้สาวแดงน้ำเน่ฝากพ่อแม่ให้ดูแลเชียร์ซอยหมอลำคนคอย ในลำเนื้อ ลอง
พี่น้องไอ้บัดนี้กล่าวมาที่พญาใหญ่จิตตลา สุภลักษณ์หนาหน่อยเมียแก้วแก่นสมรตอนนี้ออกลูกน้อยบุตรีมาเกิดห่วมได้เกียรติวันผ่านแล้วพระองค์เจ้ากระเสื่อนส่วงกล่าวมาที่พญาจิตตลา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
มาฟังก่อนบ้อนเบือง สิขอกล่าวองค์กษัตริย์ ทศธรรมของบัดพำเพียนบ่ไม้มาอ่าง เสวยปางเป็นเจ้าเนานครเจริญใหญ่ พระองค์ทานทรงชัย ค่อยถนอมก้อมเกลือเมืองบ้านให้ซื่นบาน ส่วนว่าแก้วคาลาน เมียงมิงไม่สีนางก็มีบุตรีประสูติมาในยามนี้
องค์เทวีจอมเจ้าเยาวมันในเนตรลาดปัญญาแห่งเจ้าจอมเท้าทานพญา เดี๋ยวนี้ออกลูกน้อยเนื้ออ่อนเป็นหญิง ปุติเฮายังเด็กอ่อนเยาว์ยังน้อย นางก็แอวากินนมพักผ่อน อันสติลูกอ่อนพนังคอยกอมเกลือบ่ไหลล่างปล่อยวาง อันสนมนุ่มหน่อยคอยโยเพียนถนอม เสมอจอมใจหัก นางตาสองกำสายตาดำเพียงลานมุตตีลูกของแม่ พมารดาหักแท้ บ่ไหลลางดอกปล่อยเอวา ลูกแม่เออ
นามกรของท้าวกิตตลาดราชา เดี๋ยวนี้มีบุตรีห่วมพระวงศ์องค์น้อย สุภลักษณ์
เพคะพระองค์
เป็นจังไหนน้อง ลูกของเฮาไห้บอแอลบอคอยอยู่บอ
นางกษัตริย์ไทยทุนองค์ผู้วนาถอันธิดานาถน้อยบ่มีไห้แอวกวนดอกเพคะพระองค์ มือนี้นะ ครบกำหนดเจ็ดวันแล้วที่พระนางได้ประสูติมา หม่อมฉันอยากจะขอประทานนามของพระธิดาเพคะพระองค์
โอ้ตามธรรมเนียมประเพณีบ้านเมืองของพวกเรา เมื่อประสูติพระธิดาพระโอรสแล้วจะต้องให้ชื่อเสียงเรียงน้ำถวายพระนามแก่พระธิดาพระโอรส อ้าวบึงเอ้ย
เพคะ
เจ้าเป็นหมอโหร เป็นผู้รอบรู้เป็นผู้เดาทางบัดที่นี่ พระธิดาของเราครบเจ็ดมือแล้ว
เอาจากตั้งซื้อบ่เจ้าค่ะ
สิตั้งซื้อ
อ๋อ โอ้ย ย่ายกระจับเอาได้กระดานหินมาเขียนขีด ขั้วข้าตึงดึงเก้าเขาใส่กลาง หนึ่งบวกเข่าเอาของเก่ามาคูณสองมาหารขาดลงเป็นบั้นเจ้าค่ะ
เอา
อุ้ย มาดีแท้ อันว่าพระธิดาองค์นี้ผู้มีบุญมากเกิด แต่ว่ากรรมเก่าจีน้ำเกี่ยวตองถึงพระชาตาของเจ้ามีบุญเหลือมากข้าพระพุทธเจ้าขอเว้ากราบทูลขอเฉลิญน้ำตั้งซอยสุดาธิดาทานจังจะเป็นเมี่ยงบ้านไปนาหุงเจริญซื้อบ้านซอยสุดาเจ้าค่ะ
ซื้อสอยสุดา มวลอิลี
เพคะ
สอยสุดาลูกพอ ขอให้ลูก เจริญเจริญนะลูก ต่อไปใหญ่ขึ้นมาเจ้าจะต้องสืบราชสมบัติแทนพอ ถึงเจ้าจะเป็นหญิงก็ตามเถิด
ขอให้พระธิดาสร้อยสุดาทรงพระเจริญพะยะค่ะชัยโยชัยโยชัยโย
เฮ้ยหยุดหยุด
อ้าว
ขึ้นทั้งปางบ่วังเวล ความอยากเป็นพญาใหญ่ เกณฑ์สมุนรับใส่มาล้อมราชวัง บ่ได้หยุดอยู่ยัง
สอยสุดา
แล้วขึ้นสู
ถอยไปทั้งพุ่นก่อ่น
พระลงหลวง หากบอกว่าเก่งหยังต่อใหญ่ยังน้อยเฮ้ยบุก
หยุด
ลุย
พระองค์มองเบิ่งแล้ว มวลหมู่ถ้วยฐานสั่งบอกว่ายาสิแลนน้ำมาตอง ผ้ากันปองหยังแท้ไทยทหารจังได้ด่วนผ้ากันถือดาบกา มาเข้าสู่สถาน ในยาม นี้ หยุดเดียวนี้นะพวกทหารทั้งหลาย บังอาจมาก บอกกลัวราชอาญาเนี่ยบอกฮะ นี่อมาตย์อัศนัย ท่านเฮ็ดหยังลงไปอ่ะท่านหู้โตเนี่ยบ่ฮะ
โอ้โธพระองค์เจ้าผู้เป็นใหญ่แต่ใจของเจ้าบ่ใหญ่เลย
บอกแบบนี้หมายความว่าจังไหนอ่ะอมาตย์อัศนัย
ฟังนะพระองค์ อัศนัยผู้นี้เคยติดตามรับใส่พระองค์ รวมทำสงครามจนบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง แต่ตำแหน่งแค่ใด คืออำมาตย์เท่านั้น คนจังอัศนัย ต้องเป็นมหาอุปราชจังสิเหมาะสมพระองค์เจ้า
ท่านถอนคำพูดของท่านเดี๋ยวนี้ มักไงไฟสูงเกินไปซะแล้ว
พะยะค่ะ
ตำแหน่งมหาอุปราช จะต้องเป็นราชวงศ์ของเราเพียงเท่านั้น เถื่อนี้ถือว่าท่าน ทำผิดเป็นเถื่อแรก เราคิดเห็นคุณงามความดีที่ท่านมีต่อบ้านต่อเมือง เราสิให้อภัยโทษแก่พวกท่าน แต่ให้พวกเจ้าทั้งหมดเนี่ย นำอาวุธออกจากท้องพระโรงเดี๋ยวนี้
บ่มีทางเว้ย
<laughs> บ่มีทาง
ถ้าเราบ่ได้บัลลังก์มือนี้เราบ่ไปใส่ทั้งสิ้น
เอาละ
เสด็จพี่
ในเมื่อพูดกันบ่รู้เรื่อง มันจะต้องตายไปข้างใดข้างหนึ่ง อามาตย์
เอาไดเอากัน
จัดการ
ไป
ระวังพระองค์น้ำนะเพคะ
ฮะ สุภลักษณ์ถอยไปสุ เฮ้ย ไอ้อัศนัยไอ้ทรยศ
พระองค์ระวังนะพะยะค่ะ
เอ้ย สุภลักษณ์ลูก สอยสุดาลูก
ไป <laughs> ฝีมือแค่นี้เองเหรอ ไอ้พญาจิตรราช
<laughs> ต่อไปก็ต้องพระราชาคนใหม่
ถูกต้องเว้ย
พระราชาอัศนัย ขอให้พระราชาอัศนัยนี่จงเจริญชัยโยชัยโยชัยโย
<laughs> เอาละ ให้พวกเจ้านะ นำไปฆ่าไอ้พญาจิตรราชให้มันตาย อีกส่วน ให้ไปจับโตพระเหสีสุภลักษณ์มาให้เรา เป็นไดเฮ้ยมาดคือวะ
<laughs> มาฐาน
คนหัวใจคดเลี้ยว มีแต่เที่ยวในทางมอง บ่ตึกต้องของธรรม หากนำลงแต่ทางลาย การทำลายนั้นหมายไว้ ศีลวินัยบ่มีว่า สิได้เป็นพระราชา สมคะเนนึกแล้วบ่มีแค้วขาดเป็น มันก็แสนตื่นเต้น ได้เป็นใหญ่คือใจหวัง ได้ของวังอลังการ ดังมโนหมายแล้ว
องค์พระผู้ทอนแก้วราชาทรงนัง เสวยราชบัลลังก์จงเจริญลาบเลือน ยืนมันหมื่นปี นับตั้งแต่มือนี้ จงเป็นใหญ่ในนครราษฎรชาวเมืองไอ้เพิงพิงจอมเจ้า องค์พระราชาเงาหัสในผู้วนาถคอยพระบาทเจ้า เจริญขึ้น แม่นยาลง พระองค์เอ๋ย
ไปพวกเราไปพักผ่อนกันได้
พี่น้องเอ๋ยตอนนี้เป็นตาสงสารเจ้าพญาจิตตลาตอนนี้เสียเมืองบาทให้แก่ท่านอัศนัยมเหสีอุ่มโลกหน่อยนี้ตายเข่าในป่าจิตตลาดพระราชากหนีจ่อยห่างนครตอนนี้อัศนัยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองม่นเทียนทองสมใจแล้วพี่น้อง
ลานางเอ๋ย สาวผู้ฟังนอลำอาย ไหน หัวใจว่างแน่บ่คำเอ่ ย ลูกบ่ลอ พ่อสำอาย ขอจองไว้ได้บ่ นาง ลาน้องสาวลาขันแม่นใจเจ้าวาง อยากไปนาง นอกเคียงเธอ หลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นั่งฟัง นอลำอาย ผู้นั่งฟัง นอลำอาย สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอ มีไผ่นอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่ายังให้ส่งซิกตอบมาเป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจองพี่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจะลงหอดกลอนลำก็อยากดูอดเวทีไปเว้านำหากสาวฟังลำขึ้นอยากขอเบอร์โทรโอดพาโลแต่ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีอายเป็นกระเตอกระเตินอยากเว้าน้ำเพิ่นเดผู้สาวคน งาม ตาวันคำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบอมีแฟนละบออย่าขอเว้าไอ้ทำรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรได้นั่งเคียงเงียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดวงอายสิแวได้บ่สาวให้ส่งยิ้มบอกแน่หรือเจ้าบอกแค่เอ้ยผู้บ่าวหมอลำ ยอมใจช้ำย้อนสาวฟ้าลำตัวอายบ่ว่าหัวใจช้ำย้อนสาวฟ้าลำตัวอายบ่ว่ามีงานขนาดอย่าลืมเดือสู่วงพาลาส่งคงได้สุเพิ่นแก้มเพิ่นเบิ่นแฟนเข้าสู่พี่ อยากโตนเวที ไปนำเจ้า
พี่น้องไอ้บัดนี้กล่าวมาที่สุภลักษณ์เจ้าหนีม่านไก่ทีอุ่มลูกน้อยจอยหนีภาษามีผากจากน้องสองข้างได้ห่างกันบัดนี้กล่าวมาที่มเหสีสุภลักษณ์ต่อเนท่านพี่น้อง
จากก้าวกำน้อยอ่อนจอนนี้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่